สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องทอล์กกันใหม่ครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากประกันสังคมกันครับ หลังจากที่มีมติจากคณะรัฐมนตรีครับเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาครับเกี่ยวกับผู้ประกันตนในมาตราที่ สามสิบสาม ครับ ซึ่งหลายๆคนก็กังวลกันอยู่นะครับว่าเอ๊ะบริษัทเขาก็ให้พักงานหยุดงานแต่ก็ไม่ได้มีการจ่ายเงินเดือนนะครับ ตรงนี้ในส่วนของประกันสังคมนะครับ จะเข้ามาช่วยเหลือยังไงนะครับ มีมาตรการล่าสุดออกมานะครับ จากคณะรัฐมนตรีก็คือเพิ่มสิทธิประกันสังคมนะครับ กรณีว่างงานนะครับ อันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยนะครับ เหตุสุดวิสัยเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือผู้ผู้ประกันตนเนี่ยไม่ได้ไปทำงานครับ หรือนายจ้างไม่ให้ไปทำงานกักตัว สิบสี่ วันนะครับ เนื่องมาจากการสัมผัส ผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับหรือผู้ประกันตนเนี่ยไม่สามารถไปทำงานได้ และไม่ได้รับค่าจ้างระหว่างนั้นนะครับ บริษัทอาจจะปิดเองนะครับ คือนายจ้างนายจ้างอาจจะหยุดงานนะครับของตนเอง หรือผู้ประกอบกิจการเนี่ยถูกสั่งให้หยุดนะครับ จากหน่วยงานรัฐ เช่น รัฐออกมาว่าเฮ้ย ประเภท ร้านอาหารนะครับ ร้านเสริมสวยอะไรก็แล้วแต่ให้ปิดนะครับ ส่วนธุรกิจอื่นๆเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องแล้วก็ไม่สามารถทำธุรกิจในช่วงเวลานั้นได้นะครับ เช่นคุณต้องขายของให้กับคนที่เป็น ร้านอาหารนะคุณเป็นซัพพลายเออร์ขายหมูขายไก่อะไรก็แล้วว่านไปนะครับ คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามว่านไปนะครับ แล้วมันต้องหยุดนะครับ ไม่สามารถจะจ่าย ค่าจ้างให้กับพนักงานได้นะครับ ผู้ประกันตนครับจะได้รับเงินประกันตนกรณีว่างงานอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่าจ้างรายวันนะครับ ก็แม็กซ์สุดก็ไม่เกินที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกสิบหก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ ถามว่าเราต้องลงทะเบียนอะไรยังไงนะเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ของ อ่า ประกันสังคมนะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ไปที่ตรง e-form นะครับ e-forms แล้วก็ underscore news นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปที่ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็เข้าไปที่หน้าแรกนะครับ มันจะบอกข้อมูลต่างๆให้ หน้าที่เราครับ ไปกรอกข้อมูลครับ ขอรับสิทธิ์ ทดแทนนะครับ คลิกที่นี่เลยนะครับ คลิกที่นี่นะ ต้องเรียนว่าตรงนี้สำหรับคนที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม เท่านั้นนะครับ มาตรา สามสิบสาม คือคุณทำงาน มีงานประจำทำนะครับ คุณจ่ายประกันสังคมทุกเดือนนะครับ อ่า แล้วก็นายจ้างก็ออกให้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คลิกกรอกกรอกแบบฟอร์มตรงนี้นะครับ เคสที่นะครับ เคสที่เกิดกรณีที่อันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยนะครับ อันนี้ คือพนักงานพนักงานเองเนี่ยก็ไม่ต้องลาออกนะครับ ก็ไม่ต้องหยุดพักงาน ไม่ต้องว่างงานนะครับ คนที่มีหน้าที่ต้องกรอกก็คือกรณีนายจ้างรับต้องเข้ามารับหน้าที่รับรองนะครับ ว่าลูกจ้างหยุดงานเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยนะครับ นายจ้างต้องเป็นคนเข้ามากรอกข้อมูลนี้นะครับ กรอกข้อมูลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับนายจ้างเนาะนะครับ ก็เข้าไปที่กล่องนี้นะครับแบบหนังสือรับรองจากนายจ้างเพื่อยืนยันการหยุดงานของลูกจ้างนะครับเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนะครับ ครับก็คลิกเข้าไปนะครับก็มีคำอธิบายนะครับแบบฟอร์มนี้สำหรับนายจ้างเท่านั้นว่านไปนะครับก็กรอกชื่อสถานประกอบการครับเลขที่สถานประกอบการเลขที่เท่าไหร่ยังไงนะครับประเภทธุรกิจเป็นอะไรนะครับ เรื่องสถานที่ตั้งนะครับสถานประกอบการนะครับอยู่ในอะไรตลาดนัดศูนย์การค้าที่มันได้รับผลกระทบนะครับ ก็ถ้าไม่อยู่ในเคสนี้ก็เลือกไปนะครับอยู่ในจังหวัดไหนครับ ขอรับรองว่าลูกจ้างไม่สามารถไปทำงานได้เนื่องจากครับเหตุผลอะไรครับหนึ่งครับลูกจ้างต้องกักตัวเนื่องจากการแพร่ระบาดนะครับสอง รัฐสั่งให้หยุดนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดนะครับหรือ สั่งปิดเองนะครับเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจนะครับหรือสั่งปิดเองเนื่องจากมีลูกจ้างมีความสุ่มเสี่ยงในการติดนะครับเราก็ดูว่าเราอยู่ในเคสไหนนะครับ ก็กรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลได้สูงสุดเนาะกรณีท่านที่มีลูกจ้างมากกว่าสองร้อย สองร้อยสิบท่านท่านต้องแบ่งหนังสือรับรองเป็นรายการรายการอื่นนะครับวิธีการกรอกนะครับก็คือกรอกชื่อเนาะนะครับกรอกชื่อนะครับตามตัวอย่างที่เขาแจ้งให้นะครับกรอกชื่อนะครับ กรอกเลขนะครับเลขรหัสนะครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ของ ลูกจ้างของเรานะครับแล้วก็เริ่มวันที่เริ่มหยุดงานนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือหยุดงานจนถึงเมื่อไหร่นะครับมาหยุดงานจนถึงเมื่อไหร่นะครับเราก็ต้องลองลองดูไปก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็นการยืนยันว่าอ่าข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยนะครับก็ใส่รายชื่อพนักงานลงไปใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็ใส่ลงไปตามเมื่อกี้นะตามตามที่เขาบอกนะชื่อนามสกุลนะครับเลขประชาชนว่ากันไปนะครับแล้วก็เราเลือกที่สำนักงานเขตไหนนะครับสำนักงานประกันประกันสังคมเขตไหนนะครับชื่อนายจ้างนะครับอีเมลนายจ้างเบอร์โทรต่างๆนะครับนะสุดท้ายก็คือส่งข้อมูลให้กับ กรม ในเรื่องของหน่วยงานของประกันสังคมนะครับ ก็ผมก็แนะนำว่าท่านผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ลูกจ้างเองนะครับลูกจ้างเมื่อเมื่อเมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับหรือนายจ้างได้ฟังคลิปนี้แล้วก็รีบไปดำเนินการนะครับนายจ้างมีหน้าที่ไปยืนยันนะครับให้ลูกจ้างหยุดงานแล้วก็เราเราก็ปิดกิจการช่วงระหว่างนี้นะครับลูกจ้างเองเขาได้มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับเงินทดแทนนะครับเงินเยียวยานะครับเงินทดแทนของของกรณีที่ หยุดงานในกรณี เนื่องอันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยนะครับก็ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเงินเดือนนะครับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับและนี่ก็คือคลิปดีๆครับในช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อให้ท่านผู้ประกอบการนะครับมนุษย์เงินเดือนได้เป็นแนวทางได้เป็นไอเดียในการที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตในช่วงนี้กันไปครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปของเถ้าแก่ใหม่ครับอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ